ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ข้าพเจ้า นางสาววงเดือน ชำนาญเท ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ยังไม่วิทยฐานะ โรงเรียนบ้านภูมิศาลา การศึกษาปฐมวัย สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 ส่วนที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนโดยการใช้แบบฝึกทักษะ เข้ามามีส่วนในการจัดการเรียนการสอน กระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้การพัฒนาการเตรียมความพร้อมด้านการเขียนพยัญชนะไทย โดยใช้แบบฝึกทักษะสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 เป็นแนวทางให้ครูและผู้ปกครองกับได้เห็นคุณค่าการเตรียมความพร้อมด้านการเขียนโดยแบบฝึกทักษะ พัฒนาการเตรียมความพร้อมด้านการเขียนพยัญชนะไทยให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นแก่เด็กปฐมวัยต่อไป ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาการเตรียมความพร้อมด้านการเขียนพยัญชนะไทย โดยใช้แบบฝึกทักษะสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 ข้าพเจ้าใช้เวลาในการทดลองในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สัปดาห์ละ 2 วัน วันจันทร์และวันพุธ วันละ 2 คาบ คาบละ 30 นาที โดยใช้เวลา 4 สัปดาห์ ไม่รวมทดสอบหลังเรียนและก่อนเรียน ผลลัพธ์ เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 จำนวน 1 ห้อง รวมทั้งหมด 14 คน ได้รับการพัฒนาการเตรียมความพร้อมด้านการเขียนพยัญชนะไทย โดยใช้แบบฝึกทักษะร้อยละ 100 เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 จำนวน 1 ห้อง รวมทั้งหมด 14 คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน โดยการพัฒนาการเตรียมความพร้อมด้านการเขียนพยัญชนะไทย โดยใช้แบบฝึกทักษะ มีพัฒนาการสูงกว่าก่อนเรียนดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ